คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำนะครับวัน พุธนะครับผมที่ 20 นะครับสิงหาคมนะครับพ.ศ. 2568 กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสำหรับแนวทางเลขสูตรของแอดนะครับเม็ดเดียวได้อยู่ที่2นะครับตัวรองได้อยู่ที่0มาฝั่งหน้านะครับผมมาเลขล่างหน้านะครับเลขล่าง6ตัวก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับสำหรับแนวทาง ลาว พัฒนานะครับที่เอา2002เป็นเกณฑ์ล่างนะครับยินดีด้วยก็ทำเต็มที่สุดความสามารถนะครับ สำหรับเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านก็จะจุดขอโชค FC พี่น้องได้ ลุ้นได้ชมไปพร้อมกันนะครับรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม คาถาพระคดานะครับสำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปกับจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะ ยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ เสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผม เลขธูป บารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้ว แอดมินจะของดใช้เสียงนะครับ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในตอนนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องนะครับเห็นเป็นในคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจแตกต่างกันออกไป สำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อคนเห็นตรงกันเผื่อไปโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ FC พี่น้องที่ชอบแนวทางทูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ตามช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอ FC พี่น้องโชคดีมีชัยมีความสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับ